สีเขียวสี่สิบ สี่สิบห้า สีส้ม แล้วก็อ่า ห้าสิบอ่า สีชมพู นะครับกรีน สี่สิบหนึ่งคนนะครับสี่ห้าสองห้าสิบสองห้าสิบห้าหนึ่งนะครับหนึ่งสองสองหนึ่งเป็นที่ทราบกันดีครับถ้าท่านเตะบอลแข่งด้วยประจำครับต้องบอกว่าเป็นเลทที่สนุกเลยครับสี่สิบมีคนเดียวครับอ่าแล้วก็ไปเจือด้วยห้าสิบห้าอีกคนหนึ่งโอ้ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมครับอ่ามาหนักตรงอ่ากลางๆพอดีเลยครับสี่สิบห้าอ่าแล้วก็ห้าสิบนะครับฝั่งละสองต้องบอกว่าเป็นการจัดเลทที่อ่าสมดุลทีเดียว
ว่าไงครับ ออกออกไป นะครับได้ทุ่มครับ
เปลี่ยนตัวเข้าออกได้ตลอดนะครับวันนี้เนื่องด้วยการไฟฟ้าได้แจ้งล่วงหน้าแล้วนะครับว่า จะทำการปรับปรุงเรื่องไฟครับทำให้การแข่งขันต้องเลื่อนมาจากเวลากำหนดการที่แจ้งไว้ครับทำให้ระยะเวลาการแข่งขันจากระเบียบการ ยี่สิบ นาทีเหลือ สิบห้า นาทีพรุ่งนี้ครับคงจะ ได้ ยี่สิบ เต็มเวลาแน่นอนครับเตรียมดีๆครับ อันยังมีงานอยู่นะครับ วี ไอ พี พรุ่งนี้ต้องเตะต่ออีกสองนะครับนะวันนี้ครับถ้าฉลองกันก็เบาๆด้วยครับเป็นห่วงครับอ่า แล้วก็จะไปทำการรอบรองกับรอบชิงในวันที่สอง สามกุมภาพันธ์นะครับมีเวลาได้พักหนึ่งสัปดาห์พอดีต้องบอกว่า ระยะเวลาพอเหมาะพอควรทีเดียวยอดเยี่ยมครับไม่ยืดเยื้อแล้วก็พอดีครับอ๋อ
ลงโทษครับ จังหวะนี้โอ้
ส่งกับบ่ส่งกันว่า
ยังติดบล็อกอยู่ครับ เห็นความทุ่มเทของอภิสิทธิ์พิสิทธิ์ครับ
ตาไหนไว้อีก ตาไหนไว้อีกวะนี่
ด้วยจอกรครับนะครับเอา
สันติกิ่งของไทยครับโอ้โห ดีเจสันติครับหรือสันติท่าข้ามครับจะมาในสีเสื้อรัตนยนต์ด้วยครับผู้บรรยายในรายการนี้ครับบ้านเขาอยู่เลียบแม่น้ำชีครับอำเภอกิ่งของชัยครับอ่าจากกาฬสินธุ์แล้วครับโอ้ต้องบอกว่าพาทีมงานรัตนยนต์ไปเยี่ยมเยียนบ้านต้องบอกว่าต้อนรับอย่างอบอุ่นทีเดียวครับท่านเป็นเขยบ้านผือครับบอกแล้วครับรัตนบุรี เมืองแก้วใครมาแล้วไม่อยากกลับ ในสีเสื้อสีน้ำเงินนั่นคือรัตนยนต์ครับโปรไฟล์ที่ผ่านมาเก็บแสงแต้มแรกได้ครับส่วนทางบุญปรีชาครับอ่า ในเสื้อเยี่ยมนอกนัดที่แล้วครับโดนแซงไปครับสองประตูต่อหนึ่งครับยังไม่มีแต้ม สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอนำผู้ชมมาสู่สนามโรงเรียนอนุบาลรัตนบุรีชมการแข่ง การฟุตบอล วี ไอ พี รายการกาชาดครับของดีรัตนบุรีครับ นี่ในคู่ที่ห้าของรายการ วี ไอ พี วันนี้แล้วครับในวันแรกวันเปิดหัววันเปิดงานครับ ในสีเสื้อสีน้ำเงินนั่นคือรัตนยนต์ส่วนทางสีนั่นก็คืออบตแก่ครับขออวยอวยพรให้ทั้งสองทีมจงโชคดีครับในการแข่งขันคู่ละสิบห้านาทีเช่นเคยครับขอบคุณกรรมการตัดสินอาจารย์แมนแล้วครับแล้วจากอาจารย์หนึ่งท่านจากอบตไผ่นะครับ อาจารย์นราธิปโลนลุครับจากอ้าวตำบลไผ่ครับขอบคุณทั้งสองท่านครับส่วนอาจารย์แมนไม่ต้องสืบครับเป็นกรรมการที่รูปหล่อมากๆเลยนะครับ <laughs> อ่าจากบ้านผือครับอ่าวีรวัฒน์สะแก้วครับอ่าต้องบอกว่า อ่าจากสะบาครับจังหวะนี้จะได้เล่นก่อนแล้วครับต้องบอกว่าเป็นหัวใจในแดนกลางของทางอบตแกครับวีรวัฒน์สะแก้วยิงทักทายไปติดบล็อกครับจังหวะนี้มาเก็บได้โดยแดนกลางอัธพลบุญสันครับต้องบอกว่าพลิกเข้าไปทางขวาครับไปให้สวัสดิ์เจียงอุทาครับจากบ้านไผ่ครับจากโรงพยาบาลรัตนบุรีส่งเข้าประกวดครับสำหรับสวัสดิ์เจียงอุทาครับถ้าต้องการกุ้ง สวยๆกุ้งงามๆครับไปแวะเยี่ยมเยียนได้ครับที่บ้านไผ่ครับเลยทรงพลกุลการไปนั่นครับอากาลีได้แล้วครับหัวครับปักบอลจังหวะนี้แฟร์คาร์ครับไปที่หัวหน้าบูให้ไปนักลินนักลินแพ้จังหวะนี้วิทยาจิ้มโอ้โห จากการเอาบอลมาที่แดนกลางนักลินอายาคมครับไอพี่บูลจรูนผ้าครับออกไปทางฝั่งขวาให้กับพี่บูลจรูนผ้าครับแล้วก็ป้านมาเลยครับป้ายให้กับวิทยากระแสอินหรือเอกปราสาทครับจิ้มด้วยหัวเกลือครับผ่านผู้รักษาประตูของอบตแกไปแล้วครับเอาละครับมีตั้งแต่ต้นเกม เอาเลยครับรัตนยนต์ครับมาดีเหลือเกินครับตั้งแต่ต้นเกมนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วครับสวัสดิ์เกียงอุทาจะให้พี่บุญจรูนภาคโดนชกไว้ที่กาบซ้ายจังหวะนี้อัตพลบุญสันให้ไปทางขวาครับให้แรงไปครับพี่บุญจรูนภาคบอกว่าเดี๋ยวเอาแรงไว้ก่อนครับมันแรงไปผมไม่ไล่ดีกว่าจังหวะนี้มีส่วนกับเกมครับสำหรับเมื่อสักครู่พี่บุญจรูนภาคครับโอ้ให้มาที่วิทยากระแสอินครับจังหวะนี้ตีเข้าซ้ายไปโดยอัธพลบุญสันโอ้โหต้องบอกว่าเล่นถวายหัวเลยครับสำหรับมิดฟิลด์ตัวกลางครับวิทยากระแสอินจังหวะนี้ตามไปเล่นออกไหมออกไปแล้วครับโอ้ระมัดระวังกันด้วยนะครับเป็นห่วงเป็นใยครับไปที่ทางแดนกลางจังหวะนี้ครับเก็บบอลได้ก่อนสภาพร่างกายดีทีเดียวให้ทางวีรวัฒน์วีรวัฒน์ วีรวัฒน์วีระแปลว่าผู้กล้าครับโอ้โหจังหวะนี้เออ ด่ามาโดนสูงไปหน่อยครับสำหรับอบตแก่เหยียบบอลไม่โดนเก็บได้ครับแถวสองมาให้ที่แดนกลางเหลียวบอกไม่มีใครนักคลินอายาคมโยกลอกหนึ่งจังหวะหาพื้นที่ให้ตัวเองครับเห็นทางฝั่งขวามีเติมให้สวัสดิ์เกี้ยงอุทาแต่บอลจากขวาเข้ามาให้นักคลินโอ้โหจังหวะนี้ครับอ่า ถือว่าให้แรงไปนิดเดียวครับจังหวะนี้ให้วีรวัฒน์วีรวัฒน์สแก้วครับถูกบอกว่าเป็นตัวทำเกมตัวมิดฟิลด์ครับถ้าบอกว่าแมนซิตี้เขาคือเควินเดอร์บอยแล้วครับสำหรับวีรวัฒน์โยธินไปที่ทางคำว่าวีรวัฒน์ครับเป็นน้องยาเธอในรัชกาลที่ห้านะครับวีรวัฒน์โยธินเช่นเดียวกับป่าพระองค์เจ้ากรมสรรพสิทธิประสงค์ครับค่ายทหารที่อุบลนั่นแหละครับไปที่ทางนครินทร์อายาคม นครินทร์อายาคมจะให้เอกน้องโตโดนชิงไปก็ทำได้ดีครับสำหรับแกครับโอ้โหเปลี่ยนชื่อเป็นอ่าบุญอารีครับขอโทษทีครับเปลี่ยนชื่อครับดูว่าการเปลี่ยนสีเชื่อชื่อทีมครับจะทำให้มีชัยไหมครับทำทุกวิถีทางแล้วครับสำหรับอบตแกครับบุญอารีบุญอารีหรืออบตแกกันในสีชื่อเดิมครับจังหวะนี้เข้ามาเล่นบอลได้ก่อนเหยียบบอลครับปั๊มบอลครับจังหวะนี้แล้วก็เป็นฟาวล์ไปครับโอ้จังหวะเข้าช้าไปนิดเดียวครับขอโทษขอโพยกันขอบคุณครับขอบคุณมากครับนักกีฬาทั้งสองทีมครับไปที่สวัสดิ์เกี้ยงอุทาสวัสดิ์เกี้ยงอุทาจากโรงพยาบาลรัตนบุรีให้มาครับจังหวะนี้เก็บบอลได้ก่อนครับพี่ประกอบสุขบดให้ไปที่วีรวัฒน์วีรวัฒน์สแก้วจากสบาทสภราชบุรีไฟแนนเชียลไฟแนนเชียลเขาทำงานหน้าที่การเงินครับไปที่ทางขวาให้หัวหน้าพี่บูลจรูนภาคครับหนักนิดเบาหน่อยครับจังหวะนี้แฟร์ชาร์จแล้วครับจังหวะนี้โอ้โหมีขวาเติมครับไม่ถึงครับวิทยากระแสอินจังหวะนี้ให้อัตพลบุญสันอัตพลบุญสันว่ายังไงอัตพลบุญสันให้ไปทางฝั่งซ้ายให้พี่บูลจรูนภาคเข้ามาวิทยากระแสอินให้นักลินอายาคมนักลินแต่เข้าขวาโอ้โหติดบล็อกจังหวะนี้มาเข้าทางบุญอาลีจังหวะนี้จะเล่นเร็วครับจังหวะนี้แล้วก็ออกข้างไปครับเป็นลูกทุ่มของบุญอารี บุญอารีได้ลูกทุ่มครับทางแดนตัวเองทางฝั่งขวาจะให้วีรวัฒน์ครับจังหวะนี้ครับวิทยากระแสอินมาช่วยเกมรับครับเอาออกข้างไปครับวีรวัฒน์ วีรวัฒน์สแก้วให้ทางขวาแบ็คขวาให้วีรวัฒน์แทงออกไปทางประกอบสุขบดมีตัวโอ้โหบอลออกไปแล้วครับอืมกับ หมุมมันแคบไปครับถือว่าลำเลียงบอลมาสามจังหวะครับเกือบถึงโกเลยครับบอลถ้าเซตกันดีๆสามจังหวะได้จบครับบอลสนามแห่งนี้ครับคำนวณด้วยสายตาน่าจะประมาณนะอ่าห้าสิบกว่าเมตรได้นะครับประมาณหกสิบหลาอ่าไปที่ครูเอกเอกชัยจันทกุลจากเทคนิค เอกชัยจันทคุณครับรับบทบาทเป็นเซนเตอร์ครับเป็นแบ็คครับอ่าไปเก็บแถวสองได้ครับสำหรับบุญอารีให้วิรวัฒน์วิรวัฒน์แต่งบอลเข้าซ้ายครับมีกรนครินทร์มาให้ไปง่ายๆครับเข้ามาพี่ประกอบสุขบทแต่งบอลเข้าขวาเคลียร์เลยครับโอ้สวัสดิ์เกี้ยงอุตาจังหวะนี้พี่บูลจะหลุดพลาดครับไปที่ผู้รักษาประตูออกมาทางแบ็คซ้ายครับอ่าเป็นเสียงต้องมีอีกสนามหนึ่งครับ เงี่ยหูฟังดีๆนะครับ วีรวัฒน์ให้มาโอ้โหประกอบโอ้โหแต่งจับจังหวะแรกไม่ได้ต้องบอกว่าให้บอลลูกนี้อัจฉริยะแล้วครับโอ้โห นี่ถ้าเป็นสมัยก่อนนะไม่ต้องสืบเลยครับบอลหาจังหวะนี้ถึงทัดแน่นอนได้จบแน่นอนครับให้บอลได้ยอดเยี่ยมเหลือเกินครับวีรวัฒน์โยธินครับอ่าวีรวัฒน์สาแก้วครับให้อัธพลบุญสันเล่นเป็นตัวสกรีนก่อนถึงแบ็คแล้วครับอัธพลบุญสันเป็นตัวเชื่อมเกมในแดนต่ำแล้วครับจังหวะนี้เอกชัยออกมาทางขวาครับนครินทร์อายาคมแต่บอลไม่ผ่านวีรวัฒน์วีรวัฒน์มาให้พี่ประกอบอีกครั้งหนึ่งพี่ประกอบแตะบอลเข้าไปทางฝั่งซ้ายบอลเหลือมาเอกชัยเคลียร์ออกมาฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายพี่บูจะลุ้นพลาดแตะบอลแตะบอลขึ้นขึ้นมาให้ทางบุรีครับ พี่บูจะลุ้นพลาดระวังนะครับระวังจังหวะการวิ่งเข้าหาบอลด้วยครับอ่าไม่อยากให้ท่านเจ็บครับเราต้องชนะกันด้วยศาสตร์และศิลป์ครับแล้วก็รักษาสุขภาพทั้งสองทีมไปที่นครินทร์อายาคมแต่บอลมาก่อนทำได้ดีครับช่วงหลังนี่ต้องบอกว่าบุญอารีของบอลเยอะกว่าครับด้วยเหตุที่ทางรัตนยนต์ลุกไม่เต็มสูบแล้วครับเพราะว่านำก่อนมีการเรียกเปลี่ยนตัวครับอำนวยอ่าครับผมเปลี่ยนใครบอกผมได้ครับเปลี่ยนสวัสดิ์เกี้ยงอุทาครับขอบคุณครับพี่สวัสดิ์ครับจากโรงพยาบาลรัตนบุรีอ่าอ่าหรือสวัสดิ์กุ้งครับอ่ากุ้งกุลาดำที่สวยจากเขื่อนลำปาวครับอ่าอ่าจากมีกุ้งสดๆครับสงกรานต์นี้ครับไปอ่าหาได้ครับที่บ้านไผ่ครับสวัสดิ์เกี้ยงอุทามาที่อำนวยครับผมครับลงไปใหม่ครับนัดแรกได้ลงก่อนครับครั้งนี้ให้สวัสดิ์ได้ลงบ้างโอ้จังหวะนี้ปั๊มบอลที่แดงแล้วก็มีการฟาวกันครับจังหวะนี้ระมัดระวังกันด้วยนะครับ โอ้ จังหวะกระแทกกันครับบางทีมันโดนเหลี่ยมโดนศอกด้วยต้องระวังนะครับอ่าพรุ่งนี้ท่านยังมีงานอีกครับในแต่ละสายมีห้าทีมครับหมายความว่าอ่ารอบแรกท่านจะได้แข่งถึงสี่นัดด้วยกันครับต้องบอกว่าโอ้โหเตะแบบอ่าสมอ่าจุใจเลยครับต้องบอกว่ายอดเยี่ยมทีเดียวครับได้เล่นได้ออกกำลังกายได้แข่งขันอย่างกันอย่างแบบอ่าเต้นอิ่มครับอ่าไปที่แดนขวาออกมาที่แดนกลางอ่าแดนกลางอำนวยครับผมรีเลย์ไว้ก่อนมาให้ทางวิรวัฒน์วิรวัฒน์เปลี่ยนแกนไปทางฝั่งซ้ายหนูบุญต่อจังหวะนี้ใครถึงก่อนบีบโอ้ โห โอ้โหตามที่เสมอได้ครับทีเลยครับลูกนี้สะอาดครับโอ้การเปลี่ยนแกนของวีรวัฒน์สะแก้วครับ ทางฝั่งซ้ายว่างครับหมุนมงต่อมาครับทนายทองไทยสิทธินามออกมาไม่ถึงบอลแล้วครับมาให้ตามชาร์จเลยครับสำหรับประกอบสุขบงครับตามบุญอารีครับหลังจากเปลี่ยนชื่อทีมจากอบตแกตามตีเสมอได้แล้วครับโอ้โหไม่แน่เสียแล้วครับบอลคู่นี้ครับจะออกตรงไหนครับโอ้
ไปได้หรือเปล่าพี่เซ่
หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับบุญอารีครับสองนัดครับท่านทำสกอร์ได้อ่าทั้งสองนัดต้องบอกว่าขอชื่นชมในความสามารถของท่านนะครับอ่ะแต่บอลยังไม่จบครับคู่นี้ครับมีเวลาอีกเยอะเลยครับแต่วันนี้นักคณินอายาคม
ว่าไงครับไปได้หรือเปล่ามาวินให้มาโอ้โห
นักคณินอายาคมครับแต่วันนี้จะเล่นลูกที่บอกเล่นลูกฟรีคิกแล้วไปข้างหน้าเลยครับจังหวะนี้โอ้โหมงผู้รักษาประตูทำได้ดีครับเอาออกมาเร็วครับโดนปั๊มบอลจังหวะนั้นอำนวยคำผงยังพลิกไม่ได้พลิกไปทางขวาจังหวะนี้ครับโดนทำฟาวล์แล้วครับอาจารย์นราธิปครับอยู่ตรงนั้นแจกไป yellow card ครับหนึ่งใบครับ <laughs> โอ้
ไม่เหลือ
นะอ่ะ
ต้องชม
อ่า ใครได้ใบเหลืองเป็นฝั่งเสื้อเอียมครับไม่มีไม่มีหมายเลขครับเดี๋ยวค่อยถามกันครับโอ้ อ่าเสื้อเอียมหมายเลขเจ็ดครับหมายเลขเจ็ด เสื้อเอียมหมายเลขเจ็ดนะครับเดี๋ยวค่อยถามกันที่ฟาวได้ใบเหลืองเมื่อสักครู่อ่ะโอเคครับอ่าเบาๆกันหน่อยนะครับอ่า
สีน้อย
ไปที่ทางลูกฟรีคิกครับของทางฝั่งทิศตะวันออกทิศตะวันออกนะครับทางมุมธงนู่นนะครับฝั่งเขตของทางบุญอารีอำนวยครับผลหนุนมาที่แดนกลางแตะมาครับวีรวัฒน์สแก้วโอ้โหจังหวะนี้ครับก็จากบอลไม่เชื่อมเท้าครับถ้ามีบอลเชื่อมเท้าได้กระชากมาแน่นอนครับสำหรับเจ้าหญิงเอาจากนี้ครับอ่า ลูกชายก็เก่งเหมือนคุณพ่อนะครับสำหรับวีรวัฒน์สแก้วเก็บบอลได้ก่อนอัตพลบุญสันไปที่ทางขวาครับหนุนนักคลินมาที่อำนวยครับผมอำนวยครับผมว่ายังไงหักด้วยซ้ายโอ้โหบทครับจังหวะนี้ยิงบทไปครับโอ้ช่างกรุงครับยังไม่ได้ลงครับแต่เราบอกว่ามีอาการบาดเจ็บครับช่างโยธาจากอบทภัยครับโอ้อ่าอ่าพี่กสีครับโอ้ต้องบอกว่าอัตพลบุญสันครับเอายุทธชัยจันทสิงห์บุญหัวหน้าทีมไปครับดีต่อไปก่อนก่อนจะออกมาไว้ลายหน่อยครับดีต่อก่อนเอาละโอ้โหได้จากตรงนั้นแหละครับในลูกตีเสมอของทางบุญอารีอัตพลบุญสันมาแล้วพอตั้มแทนใครครับณัฐพงศ์ณัฐณัฐนันเกศรีสังแทนใครครับแทนวิทยากระแสอินครับเอาละครับเปลี่ยนทีละสองเลยครับสำหรับรัตนยนต์ครับ พอตั้มครับมาเล่นในเลทสี่สิบนะครับเนี่ยณัฐนันเกศรีสังครับจากรพสตหนองเทพครับเป็นลูกเตะมุมของบุญอารีครับอ่าครับ อ่าเอาว่ายังไงครับจะปรับเทคนิคยังไงครับสำหรับรัตนยนต์ครับดูว่าอาจะป้องกันต้องป้องกันลูกนี้ให้ได้ก่อนเลยโลยจังหวะนี้ทนายทองไทยประกบมาณัฐนันไปช่วยไปนักลินอนาคมได้ดวลเดียวแล้วครับได้ดวลเดียวแล้วนักลินนักลินให้มาหนึ่งหนึ่งยิงโอ้โห พี่บูลจรูนพาโอ้โห ยิงลูกนี้ครับอ่าต้องมาเสียให้หัวหน้าตุ่ม
โอ
แปดขวดค้รับ
ยหนาโก้
โอ้โห ไม่น่าจะเกินสามหลาครับจากการถวายพานครับแล้วก็บวกในช่อดอกไม้ของนักลินครับ
เออ
พี่บูลจรูนภาคแปรลูกที่ไม่เข้ากรอบครับอย่างอยู่นี่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับโอ้สนุกทีเดียวครับบอลคู่นี้ครับน่าจะเลยกินครึ่งทางมาแล้วครับยุทธศักดิ์จันทสิงห์ให้ไปที่แดนกลางให้ไปที่อำนวยคำผมให้ที่ผอตั้มณัฐวรรณเกศรีสังจังหวะนี้โดนสกัดออกมาเอาบอลมาทางฝั่งขวาเอายุทธยุทธศักดิ์เกี่ยวบอลไปโอ้โหจะเอาบอลไปเองครับ
ตกใจว่าวันนึงนี่
หัวหน้าตุ่มจะเอาบอลไปเองครับอ่าเดี๋ยวอ่าต้องบอกสันติสันติท่าข้ามครับอ่าอุตส่าห์ไปอ่าพี่บุญจรูนพันธ์ทำไมไม่ยิงครับหัวหน้าสันติก็เลยยังไม่ได้ลงครับไปที่ทางปีกขวาให้มาอำนวยอำนวยแต่บอลยาวไปครับโอ้โหโดนสกัดออกมาทัดบอลเป็นบุญอารีได้ทุ่มครับจังหวะนี้ครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ โอ้พี่บุญจรูนมากครับจากการถวายผ่านแล้วก็มอบช่อดอกไม้ให้อีกครับสำหรับนักครินก่อนนักครินทร์อายาคมระวังด้วยนะครับจังหวะนี้อ้าวจังหวะล้มไปแฟชั่นอ่านแล้วก็ล้มลงครับโอ้ อ่า อ่า ระมัดระวังกันด้วยครับได้อ่าอ่าอาจจะเป็นจังหวะล้มลงครับจังหวะเข้าผิดจังหวะนะครับอ่า อ่าขอบคุณครับขอบคุณผู้จัดการทีมครับถ้าท่านเป็นไปได้ครับเตรียมน้ำแข็งใส่ถุงไว้เลยนะครับเอาไว้ประคบครับอ่าไว้ประคบความเย็นเอาเข้าไปครับไอซ์ความเย็นระงับความเจ็บครับแล้วก็หายครับให้สูงเข้าไว้ครับให้เลือดเดินครับอ่า อ่า เสร็จแล้วครับถ้ามันไม่ไหวครับอ่าเรสก่อนครับพักผ่อนนะครับแล้วสุดท้ายครับ retransfer ครับการส่งต่อครับนั่นคือหลักปฐมพยาบาลครับอ่าของนักกีฬานะครับ อ่าเป็นสัญญาณที่ดีครับหลังจากที่อ่าตามตีเสมอมีส่วนกับเกมครับอ่าต้องบอกว่าจอมบุกจอมอ่าตะลุยนะครับสำหรับอ่าท่านนี้ครับอ่าแล้วครับมาอยู่ที่ข้างสนามรอให้กรรมการให้สัญญาณเข้าก่อนนะครับถึงเข้าไปได้โอ้ขนาดต่อไป จังหวะนี้หันไปเจอเสาประตูพอดีครับระวังแดดนะครับ โอ้ของฟุตบอลสำรองด้วยครับมัวแต่มองฟุตบอลครับหันหลังกลับไปเจอเสาประตูพอดีครับโอ้ดีนะครับที่ไม่โดนเหลี่ยมคิ้วระวังด้วยนะครับกะคำนวณดีๆไปที่ทางกราบซ้ายจังหวะนี้ครับเอาบอลมาเลยครับบุญอาลีผ่านหนึ่งผ่านหนึ่งตัวลุกเยอะกว่ามาฝั่งขวาหัวหน้าตุงวิ่งควบเข้าไปโดนกระแทกจังหวะนี้โอ้โหบังบอลอ่าบังบอลเป็นของเขาครับเพราะว่าฝั่งเราสกัดครับว่าโมงกันว่าแล้วซ้ำแล้วสายไหมหัวหน้าตุงหลุด โอ้โห ชีวิตคุกฝุ่นหอมโอ้ ว่าชีวิตคุกฝุ่นโอ้จังหวะนี้หัวหน้าถูกครับโอ้อ่าพัทรพรดีไซน์ครับการค้าการขายไม่ลำบากขนาดนี้ โอ้แต่เตะบอลบอกว่า โอ้ขยันเหลือเกินไปจังหวะนี้เข้ามงได้ก่อนนักลินนักลินโดนแบ็คขวาเข้ามาเอาแล้วครับต่อบอกว่าตอนนี้ครับเขียวเต็มสนามแล้วครับตอนนี้อยู่ไม่อยู่อยู่ไม่อยู่อยู่ไม่อยู่อยู่โอ้โห เกือบศิลปะอีกแล้วครับโอ้โหวิรวัฒน์สาแก้วครับเอาเจ็บแล้วครับที่ไม่มีผู้ตรวจประตูสำรองเลยครับอ่าแล้วเป็นจังหวะอ่า หมดเวลาครับโอ้โห โอ้เกือบแล้วครับอ๋อบุญอาลีครับจังหวะสุดท้ายครับโอ้โหต้องบอกว่าทนายทองชัยเซฟได้จบด้วยเสมอกันเสมอกันบอกแล้วครับ บอลคู่นี้ครับสีเสื้อทองจันทร์ครับ จบลงเสมอจริงๆครับบุญอาลีหนึ่งแต้มจากสองนัดครับขอแสดงความยินดีด้วยส่วนทางอ่ารัตนยนต์ครับ สี่แต้มจากสองนัดครับโอ้ขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมด้วยครับอ่ามาแจ้งด้วยครับ อ่า อ่าโอ้ อาพี่สันติมาทำหน้าที่ผู้บรรยายต่อนะครับโอ้ขอบคุณมากครับ